ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่มาร่วมเป็นเกียรติในวันครบรอบวันตายของสามีของโฉมอะค่ะ โฉมสูญเสียเขาไป เมื่อ7 ปีก่อน7 ปีแล้ว แต่โฉมยังได้กลิ่นสีเรือลำนั้นอยู่เลย เราสองคน กำลังล่องเรืออยู่ที่ช่องแคบมาลากา มุ่งหน้าไปประดังเบซา คือโฉมอยากไปช้อปปิ้งที่ดิวตี้ฟรีนะคะ ระหว่างที่เราสองคน กำลังพลอดรักกันอยู่บนดาดฟ้าเรือ จังหวะนั้น เรือก็พุ่งเข้าชนภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์ เรือทั้งลำแตกกระจายออกเป็นเสี่ยงๆน้ำทะเลไหลทะลักเข้าสู่ท้องเรือ เต็มไปหมดเลย ผู้คนรอบๆก็หนีตายกันอลหม่าน แต่ในที่สุด เรือลำนั้น ก็จมดิ่งลงสู่ก้นทะเล นาทีนั้น สามีของโฉม ก็สละบานประตูไม้ให้โฉมเกาะไว้ แต่ตัวเขาเอง กับจมหายไปต่อหน้าต่อตาพี่
นี่คุณโฉมคะช่องแคบมะละกาเนี่ยมันมีภูเขาน้ำแข็งตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่ น้องต้นข้าว หล่อนเพิ่งเกิดจะไปรู้อะไร สมัยนั้นน่ะ โลกเรายังไม่ได้มีภาวะโลกร้อนแบบตอนนี้ อีภูเขาน้ำแข็งที่ว่านั้นมันก็ละลายไปหมดแล้ว
เออ มีเหตุผลนะเนี่ย มึงก็ขาดเขาจังไงข้าวกูกำลังอินเลยเนี่ย
ต่อฝากหน่อยค่ะ และนี่ก็คือของขวัญชิ้นสุดท้าย ที่สามีของพี่ วาดทิ้งไว้ให้พี่ค่ะ
โอ้ใจเลย
นี่ของจริงนะคะไม่ได้ฉีดหรือตบเพิ่ม แม่ให้มาล้วนๆส่วนสร้อยเส้นเนี้ย พี่ก็ทิ้งมันลงสู่ก้นทะเล สมกับชื่อของมัน หัวใจมหาสมุทร ลักดลมัก กลืนไปละ
โอ้โห หัวใจนี่โคตรเท่ว่ะเอ้ยแล้วแกชื่ออะไรอ่ะ
ดีดอลสัน ดอลสันนี่นามสกุลนะคะไม่ใช่ฉายา
โอ้ยต่อไปอยู่มิติไหนมาเนี่ยไม่เคยดูใช่ไหมไททานิกอะ เจ๊นี่ก็ไอ้คนว่างไงหาเรื่องมาหลอกคนเนี่ยฮะ
นี่ น้องโจจะไม่เชื่อพี่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ให้เกียรติสามีพี่บ้าง